สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับ ผมมาพ้อกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ ในราคาจานนี้ถ้วยนี้ 40 บาทนะครับพี่น้องนะครับ เครื่องปรุงเพิ่นก็แถมมาพร้อม แต่ว่าบักนาวผมมาใส่เองนะครับ เต็มต้นเลยบักนาว เห็นบ่ ต้นบักนาวมีแต่หมากตรงๆ ผักก็มีผักโหระพาครับผม มื้อนี้มีพริกเผาพร้อมนะครับพี่น้อง เป็นพริกเผาเอามาจิ้มกับกะปิ มันเข้ากันคักขนาดนะครับพี่น้อง มันเข้ากันแซ่บคักขนาด เดี๋ยวผมสิเอาขวดเอากะปิมาวางไว้ข้างล่างนี่ดอกครับ วางไว้ฝามันพี้ดอก กะปิบ่ได้กินจักเทื่อหลาย แข็ง แซ่บครับ นี่พี่น้อง พริก บางคนก็สิหักเคิ่งนะครับ แล้วก็ตุ้ยเอากะปิ ตุ้ยเอากะปิไปนำเข้าปากไปนี่ครับ จั่งตามด้วยอันนี้ เพราะซั้นมันสิเหี่ย ยำพริกก่อน <laughs> หมากผักใส่ปลา พริกเผ็ดขนาด คันสิกินกะปิพริกเผาเนี่ย อย่าปรุงเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงจั่งซี้ ปรุงแบบพอดีพอดี แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะครับเนาะ ตาลาวบ่ทันกิน เลยบ่ได้กินพร้อมกัน กะปิมันอยากแข็งจักหน่อยครับ หอม หอมกลิ่นบักนาวครับ บักนาวสด ทั้งเผ็ดทั้งขม กินเส้นหมี่ขาว แซ่บ นี่ คีบไปนำก็ได้ แล้วแต่คน สุดยอด ขออภัยครับ ตอนใหญ่ หมูกระจก เข้ากันคือกันครับ กับก๋วยเตี๋ยว แซ่บคือกัน พริกคำละเม็ดไปเลย พริกเผ็ดดี แซ่บ ให้มันดูดเอาน้ำ <laughs> ให้มันดูดเอาน้ำตำครับ เอ้ย น้ำมันก๋วยเตี๋ยว น้ำตำมาซะ เพิ่มความนัวไปอีกครับ ตอนใหญ่ๆ บักคัก คำสุภาพของกะปิก็คือ เยื่อเคยนะครับพี่น้อง ภาคใต้บ่เพิ่นเอิ้นหรือจั่งใด คำสุภาพเขาเอิ้น อากาศอ้าวๆ คือฝนสิตกนี่ ครึ้มเด้ครับ แต่ว่าอ้าว มันครึ้มอยู่ เมื่อวานนี่ก็ตกเบิดมื้อ ทีแรกว่าสิกินข้าวฮองท้องว่าซั่นว่า บัดทีนี้กินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> ส้มปลาสวายครับ ส้มปลาสวายตัวใหญ่ๆ แต่ว่าเอามานึ่งเด้นี่ครับ บ่ได้กินดิบนะครับผม 60 บาท แซ่บๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนัวๆ บ้านท่าลาด เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ก็ซื้อมาเลย บ่ได้รอมันส้มครับ เอามาเฮ็ดกินนัว เพราะว่าบ่ได้กะว่าสิกินส้มมันนะ แซ่บอยู่ คักขนาด กินแล้วคาบย้อนไปเด้ แล้วแลงย้อนไปเด้นี่ครับพี่น้อง มื้อคืนนี่ก็แล้วย้อนอันนี้แหละครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ รายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับพี่น้อง แล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ